ฝนเทกระหน่ำลงมาอย่างหนัก ฉันกอดร่างลูกชายนั่งจมอยู่ท่ามกลางกองเลือด สายฝนผสมกับเลือดเปื้อนไปตามพื้นดินบริเวณที่ฉันและลูกชายนั่งอยู่ ฉันร้องไห้และร้องอ้อนวอนกับผู้คนที่ล้อมรอบอยู่ ช่วยด้วยส่งลูกชายฉันไปโรงพยาบาล ช่วยด้วย ฉันร้องไห้หนักมากจนหายใจไม่ออกและเกือบจะเป็นลม ผู้คนที่สัญจรไปมาต่างพากันถอนหายใจและตั้งคำถาม แต่ไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เลือดของลูกชายฉันไหลออกมามากขึ้นเรื่อยๆ และฉันก็รู้สึกได้ว่าชีวิตของลูกชายกำลังหมดไปทีละน้อย เขาไม่ได้ร้องไห้เขาพยายามลืมตาขึ้นมามองฉันอย่างยากลำบาก แต่ฉันกลับสู้เด็กหกขวบไม่ได้เลยน้ำตาไหลออกมาไม่หยุด เขารวบรวมกำลังและพยายามเปล่งคำพูดอย่างอ่อนแรง แม่ครับ อย่าร้อง โยโย่ไม่เจ็บ บอกพ่อนะ โยโย่รักพ่อมาก และก็รักแม่มาก ฉันพยักหน้าเหมือนคนเป็นบ้าร้องไห้หนักมากจนพูดไม่ออก และมือของฉันที่จับมือลูกชายก็สั่นไม่หยุด ความกลัวและความเจ็บปวดห่อหุ้มฉันไว้แน่นจนหายใจไม่ออก ในเวลานี้มีรถยนต์โรลรอยสีดำขับผ่านผู้คนที่มุงอยู่ไป ลักษณะของรถที่คุ้นเคยดึงดูดความสนใจของฉันทันที ฉันหันกลับไปมองกระจกรถเปิดอยู่ครึ่งหนึ่งมีชายหนึ่งคน และหญิงหนึ่งคนนั่งอยู่ข้างใน ผู้ชายดูหล่อเหลาและสูงส่งผู้หญิงดูบริสุทธิ์และสง่างาม ใจฉันตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม และรู้สึกเหมือนหัวใจถูกกรีดในทันที นั้นคือสามีที่หายตัวไปของฉันและน้องสาวแท้ๆของฉันเอง